รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ตอนที่แล้วใน Trip Finder หาเรื่องเที่ยวครับเราอยู่กันที่เมืองมรดกโลกฮอยอันครับเมืองที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำทูโบนครับ เรามีโอกาสได้ล่องเรือครับชมวิถีชีวิตของชาวบ้านสองฝั่งแม่น้ำครับจากนั้นซิ่งมอเตอร์ไซค์กันต่อครับไปยังหมู่บ้านปลูกผักครับและมีโอกาสได้เข้า cooking class นะครับในการทำบั้นแซวหรือว่าขนมเบื้องยวนอีกด้วยครับ เดินทางกันต่อครับมาชมอดีตของความโหดร้ายของสงครามที่ฮอยอัน War Memorials ครับ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปเรียนรู้ขั้นตอนการผลิตผ้าไหมครับที่ฮอยอัน Silk Village ครับ ความน่าสนใจของฮอยอันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับติดตามต่อได้ใน Trip Finder หาเรื่องเที่ยวในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 Galapagos
เรายังอยู่กันที่เมืองฮอยอันครับเมืองมรดกโลกที่ตั้งอยู่กลางประเทศเวียดนามเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่สำรวจเมืองฮอยอันมาทั้งวันครับทั้งล่องเรือนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ก็เข้าสู่ช่วงเย็นของวันสุดท้ายของที่นี่แล้วล่ะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้มาเยือนที่นี่สักครั้งเหมือนผมนะฮะความรู้สึกก็คงไม่ต่างกันครับเวลาผมอยู่ที่นี่ครับผมรู้สึกว่าเวลาเดินช้ามากๆครับจนบางครั้งเนี่ยเหมือนจะหยุดหมุนเลยทีเดียวนะครับส่วนตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมสำรวจย่านเมืองเก่าของฮอยอันนะครับด้วยวิธีสุดคลาสสิกครับนั่นก็คือการปั่นจักรยานนั่นเองครับ ไม่แน่นะครับวิธีนี้อาจจะทำให้ผมเข้าใจและก็สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนฮอยอันก็เป็นได้ครับ สถานที่แรกบนเส้นทางจักรยานของเรานะครับก็คือที่นี่ครับสมาคมจีนฟุกเกียนหรือว่าฮกเกี้ยนครับที่นี่เป็นศูนย์รวมของชาวจีนที่อพยพมาในช่วงปีพ.ศ. 2388 นะครับถึง 2428 ถือว่าเป็นสมาคมจีนที่เก่าแก่ที่สุดในฮอยอันครับที่นี่เขาใช้เป็นที่พบปะพูดคุยนะครับรวมถึงบูชาบรรพบุรุษอีกด้วยครับภายในครับมีวัดที่สวยงามครับให้ได้สักการะแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยครับ สมาคมจีนฟุกเกียนะครับเราปั่นมาตามถนนตันฟูไม่ไกลครับเราก็เข้ามาสู่ย่านใจกลางเมืองครับที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายครับมารวมตัวกันที่นี่ผมว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเราไปติดตามพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับอยู่ฮอยอัน เวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วล่ะ แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับคือแลนด์มาร์คของฮอยอันครับนี่คือสะพานญี่ปุ่นนะครับ ตามประวัตินะครับเล่าว่า 400 ปีก่อนนะครับมีชุมชนชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ชุมชนชาวจีนอาศัยมาอยู่ที่นี่นะครับเป็น2ฝั่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้สร้างสะพานแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะเชื่อม2ฝั่งเนี่ยเข้าหากันนะครับภายหลังเนี่ยญี่ปุ่นมีนโยบายปิดประเทศนะครับแล้วก็ย้ายตัวออกไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองฝั่งเนี่ยก็จะกลายเป็นของชุมชนชาวจีนแล้วก็ชุมชนชาวเวียดนามครับนี่คือสะพานญี่ปุ่นนะครับแลนด์มาร์คของฮอยอันครับ สะพานญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในปีวอกครับแล้วก็สร้างเสร็จในปีจอครับชาวญี่ปุ่นเชื่อว่ามีมังกรอยู่ใต้พิภพครับโดยส่วนหัวอยู่ที่อินเดียส่วนหางอยู่ที่ญี่ปุ่นและส่วนลำตัวอยู่ที่เวียดนามครับพอมังกรพลิกตัวทีก็จะเกิดแผ่นดินไหวและก็ภัยพิบัติครับจึงมีการสร้างสะพานครอบไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มังกรเกิดการพลิกตัวนั่นเองครับ ส่วนบริเวณกลางสะพานครับมีเจดีย์รูปทรงจัตุรัสที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้แก่ดิกแดและก็ตันวูครับบุคคลสำคัญในตำนานของฮอยอันอีกด้วยครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับเราก็เดินข้ามสะพานมาครับเราก็มาเจอตลาด โคมไฟครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นสินค้าเด่นของฮอยอันเลยทีเดียวนะครับใครมาแล้วไม่มาถ่ายรูปที่นี่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะลองทำมากๆครับเพราะว่าเห็นเขาทำกันเยอะมากที่นี่นะฮะแต่จะเป็นอะไรนั้นต้องไปติดตามพร้อมๆกันครับ วันนี้นะครับทิ้งท้ายด้วยการลอยโคมครับลอยโชคไม่ดีออกไปแล้วก็นำโชคดีๆกลับมาสู่ผมเองแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับมาเรามาลอยโคมพร้อมๆกันครับ ไม่แตกอ่ะ ก็เป็นการละเล่นนะครับของเวียดนามนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าปาหี่นั่นเองครับ ภาษาไทยบ้านเราเรียกว่าปิดตาตีหม้อ เมื่อสักครู่ปิดตาตีหม้อโดนแล้ว แต่หม้อไม่แตก อันนี้เสียตังค์ฟรีครับคุณผู้ชม ถ้าใครมาฮอยอันลองมาเล่นดูนะ และนี่ก็คือฮอยอันในความทรงจำของผมนะฮะ ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งครับ แต่ช่วงหน้าผมจะพาคุณเดินทางกันต่อครับ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามครับ